สวัสดีครับผม สวัสดีแม่แม่ FC นะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ถอย ถอยเร็วถอยเร็ว แหมไม่เอาลูกไม่เอาถอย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  ถอย ถอยลูกถอย กินหญ้ากินหญ้า ฝนหยุดครับแม่แม่ ฝนเพิ่งหยุดฟ้าเพิ่งเปิดนะครับ ก็เลยพาลูกๆครับ มาเดิน ออกกำลังกายนะฮะ กินหญ้า ถอย ถอยเร็ว ถอยลูกถอยถอยถอย ถอย ไปทางโน้นไปทางโน้น ไปทางพี่วาดไปทางพี่วาดไปทางพี่วาด ไปทางพี่วาดออกไป ลงทางพุ่นไปเออไป พี่มาพี่มาพี่มาพี่ มาลูกมา ไปแน่พี่วัดไปแน่ไปแน่ไปแน่ อู้น้ำเยอะครับ หญ้าก็เยอะนะครับแน่ ไปดึงตะไคร้ทำไมล่ะ มาเร็ว มาลูกมามา มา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  มาเร็ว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  เล่นเลยเล่นเลยไป ไปเล่นน้ำไป ไปเร็ว เหมือนฝนจะมาอีกนะครับผม โอ้ดีใจดีใจ ดีใจครับ กินเลยลูกกินเลย เอาเลยลูกหลานลุยเลย ยุงกัดนะครับ กินเลยลูกกินเลย มีน้ำนะแต่ยามาเล่นน้ำเร็ว แต่ยามาเล่นน้ำลูกมา มาพี่มาพี่ลงมา มาพี่เร็ว มาเล่นน้ำเร็วมามามา มา มาลูกมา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  มาพี่เร็วมาพี่เร็ว มาเล่นน้ำเร็วเร็วเร็ว ตักบนสูงตักบนสูง บนสูงเร็วบน บนสูงบน ตักบนสูง บนสูงบนสูงบน บนสูงเร็วบนสูง บนสูงตัก ตักบนสูงเร็ว ตักบนสูงบน บนสูงบนตัก ตักบนสูงบน ตักเร็วตักเร็วตักตัก ตักบนสูงบนบนบนสูงเออบนสูง บนสูง ไม่เล่นครับ มีความสุขนะครับ ดูเขาโบกหูครับแม่ๆโบกหูไปมาไปมาไปมานี่คือช้างมีความสุขนะครับ หญ้าเยอะนะครับ ถ้าตั้งใจกินนะครับ ถ้าไม่เดินไปเดินมานะครับ กินได้เป็นเดือนนะครับหญ้าอย่างนี้นะฮะนี่ครับหญ้าเกิดเองธรรมชาตินะครับ สำคัญที่ <laughs> ชอบเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปนะครับ เนี่ยครับตรงสำคัญเลยครับ ถอยลูกถอย นาตยาถอย ถอยเร็ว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  มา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  ถอย ถอย ไปเล่นตัด เอ้ย ถอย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  ถอยมา ถอยมา มามามา มา มาลูก มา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 เร็ว มาเร็ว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  พี่วาดมาลูกมา มามามา มานี่มา มาเร็ว ถอยมา พี่วาดโนตม พี่วาดโนตมครับแม่แม่ <coughs> ถอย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  ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่แม่ FC นะครับ ที่มารับชมนะครับ คลิปบ้านน้องนาตยาพี่วาสนานะครับ ก็กราบขอบคุณแม่ๆนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับแม่ๆครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ